สภาเดือดประธานวิปรัฐบาลฟาดแรงรัฐมนตรีหนีกระทู้ลั่นแรงหากโดนซักฟอกอย่ามาร้องขอมือช่วยค่ะ ในการประชุมสภานะหลังเกิดกรณีที่รัฐมนตรีไม่มาตอบกระทู้นะทั้งกระทู้สดแล้วก็กระทู้ถามทั่วไปนะจนฝ่ายค้านเนี่ยได้อภิปรายตำหนินะแล้วต่อมาเนี่ยนายวิสุทธิ์ชัยนรุณนะคะสสบัญชีรายชื่อประธานวิปรัฐบาลคนใหม่นะได้ลุกขึ้นตำหนิรัฐมนตรีที่ไม่มาสภานะแล้วก็แซะนะบอกว่าทีวันที่นายกรัฐมนตรีมาสภาเนี่ยแห่มากันเต็มจนไม่มีที่เดินค่ะ นอกจากนี้นะประธานวิปรัฐบาลนะยังฝากไปถึงรัฐมนตรีอีกด้วยว่าถ้ารัฐมนตรียังไม่มาสภาถ้าโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยอย่ามาขอให้ช่วยยกมือช่วยนะแจ้งนายกด้วยให้เตือนรัฐมนตรีด้วยนะยันตนเองเนี่ยเป็นคนจริงไม่ได้ตำหนิกันเองเพื่อสร้างภาพค่ะจากกรณีที่วันนี้นะวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รัฐสภานะในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะคะทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมค่ะโดยมีวาระพิจารณากระทู้ถามสดทั้งในส่วนของนายกนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเป็นธรรมตั้งกระทู้ถามนายปานปรีพหิทธานุกรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถึงการอพยพของประชาชนชาวเมียนมาประเทศไทยนะเข้าสู่ประเทศไทยจากกรณีสถานการณ์ในประเทศและจุดยืนการชี้แนวเขตดินแดนค่ะจากนั้นนะก็เป็นกระทู้ถามสดของนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณค่ะสสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลถามไปยังนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเรื่องของการกู้เรือหลวงสุโขทัยนะคะซึ่งนายสุทินเนี่ยไม่ได้เดินทางมาตอบกระทู้ค่ะทำให้นายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านนะได้ขอใช้สิทธิ์หารือเรื่องของการตอบกระทู้สดของรัฐมนตรีนะคะว่าการตอบกระทู้สดพิเศษกว่ากระทู้ทั่วไปนะซึ่งกระทู้ทั่วไปบางครั้งเนี่ยรัฐมนตรีติดภารกิจอาจจะไม่มาแล้วก็ขอเลื่อนนะอันนี้เนี่ยไม่ทำให้เสียโควต้าต่างจากกระทู้ถามสดค่ะรัฐมนตรีเขียนในเอกสารว่าขอเลื่อนทำให้สสเนี่ยเสียโควต้านะซึ่งถือเป็นการตัดโควต้าของสสในสัปดาห์นี้ทิ้งนะหากอยากจะถามใหม่เนี่ยก็ต้องใช้โควต้าใหม่นะไม่ใช่โควต้าเดิมนะจากนั้นเนี่ยนายวิสุทธิ์ชัยนรุณนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลคนใหม่นะได้ลุกขึ้นหารือเรื่องการตอบกระทู้ของรัฐมนตรีว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องของการตอบกระทู้เนี่ยตนขอตำหนิไปถึงรัฐมนตรีทั้งหลายนะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมีข้อตกลงกันว่าในช่วงเช้าวันพฤหัสเนี่ยนายกรัฐมนตรีเคยระบุว่าถ้าอยู่เนี่ยจะเดินทางเข้าสภานะแต่วันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีติดภารกิจลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่รัฐมนตรีทั้งหลายที่ได้รับมอบทั้งรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็ไม่มานะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้นะผมต้องตำหนิรัฐมนตรีทั้งหลายว่าวันพฤหัสนะที่นายกมาสภาเนี่ยท่านมากันหมด
พฤหัสไหนท่านนายกมาท่านมากันหมด สภาแห่งนี้
จนพวกตนเนี่ยแทบจะไม่มีที่เดินนะแต่พอนายกไม่มาเนี่ยพวกท่านก็ไม่มาถ้ารัฐมนตรีถ้ายังไม่มาสภานะแล้วถ้าโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยอย่ามาขอให้ช่วยยกมือช่วยนะ
จนพวกผมแทบไม่มีที่ที่เดินอ่ะ เวลาท่านถูกอภิปรายไม่วางใจอย่ามาขอมือพวกผมนะ แจ้งไปยังท่านนายกได้กรุณาเตือนรัฐมนตรีด้วยครับ
ก็แจ้งนายกให้เตือนรัฐมนตรีด้วยนะว่าตนเองเนี่ยก็ยันค่ะว่าเป็นคนจริงนะไม่ได้ตำหนิกันเองเพื่อสร้างภาพนะคะท่านเป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลซึ่งในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติเหมือนฝ่ายค้านนะคะช่องทางที่เราเนี่ยจะนำเสนอปัญหาเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้เนี่ยเราไม่สามารถไปแทรกแซงหน่วยราชการได้ทั้งหมดเพราะจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่นะจึงมีช่องว่างของสภาที่เมื่อมีเรื่องเร่งด่วนเนี่ยแล้วก็รัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยเสนาบดีทั้งหลายเนี่ยต้องมาตอบนะคะจากนั้นค่ะนายประกรณ์วุฒินะได้แถลงว่าในวันนี้เนี่ยมีสามกระทู้ถามสดนะด้วยวาจาแล้วก็มีกระทู้ถามทั่วไปสี่กระทู้ซึ่งก็มีรัฐมนตรีนะมาตอบเพียงกระทู้เดียวแล้วก็เป็นกระทู้ของฝั่งรัฐบาลนะคะแล้วก็ยอมรับเข้าใจดีว่ารัฐบาลเนี่ยติดขัดเวลาเรื่องของการทำงานแต่ส่วนตัวเนี่ยก็เห็นว่ากระทู้ถามสดทุกวันนี้เนี่ยแทบจะไม่เหมือนกระทู้ถามสดแล้วนะเนื่องจากได้แจ้งล่วงหน้าไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันอังคารเพื่อให้รัฐมนตรีเนี่ยพิจารณาจัดสรรเวลามาตอบรัฐมนตรีก็ไม่พร้อมที่จะตอบนะก็จะได้เปลี่ยนกระทู้ถามนะคะเพื่อไม่ให้เสียโอกาสโควต้านั่นเองนะคะเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะว่าอยากเป็นรัฐบาลกันเหลือเกินแต่ขอให้มาทำงานกันบ้างหลายคนเนี่ยหากไม่มาตอบกระทู้ในวันนี้เท่ากับว่าโดดประชุมสภานะเนื่องจากหลายคนเนี่ยก็เป็นสสนะแต่อย่างไรก็ตามนะก็ได้รับความเป็นธรรมกับรัฐมนตรีหลายคนที่มาทุกครั้งแม้บางครั้งหน่วยงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับตนเองเนี่ยก็ยังมาตอบยกตัวอย่างนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะแล้วก็นางมนพรเจริญศรีนะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยซึ่งก็มาแทบทุกครั้งคนที่ทำงานก็ทำไปนะคนที่ไม่ทำก็ไม่ทำนะพร้อมย้ำปัญหานี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยควรให้เกียรติสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะคะอย่างไรก็ตามนะก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่านายอดิศรเพียงเกษนะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้ลาออกจากประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าวิปรัฐบาลนั่นเองนะโดยมีการแจ้งให้ที่ประชุมวิปรับทราบนะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะตอนนั้นนะคะก็มีกระแสข่าวค่ะว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะได้ลงนามตั้งนายวิสุทธิ์ชัยนรุณนะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นประธานวิปรัฐบาลแทนนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยนายวิสุทธิ์นะก็ได้กล่าวว่ากระแสข่าวที่นายเศรษฐาเนี่ยนะลงนามคำสั่งแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าวิปรัฐบาลนี้เนี่ยแทนนายอดิศรเนี่ยส่วนตัวเนี่ยก็พร้อมทำหน้าที่อย่างที่สุดนะคะจะพยายามผลักดันร่างกฎหมายที่ค้างอยู่ในสภาที่แล้วเนี่ยยี่สิบฉบับมาเดินหน้าต่อนะคะขณะนี้คณะกรรมการกฤษฎีกานะตรวจสอบร่างกฎหมายเหล่านี้เสร็จแล้วนะคะเหลือแค่ส่งกลับให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะเพื่อผลักดันเข้าสู่สภาต่อไปค่ะ